สวัสดีครับ ผม Coach Joh ชยาสอนเฉลิมพันธ์นะครับ วันนี้เราก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าตัวที่ สาม ของบ้านสุขภาพรางพัฒน์นะครับ เป็นตัว PH Plus Coffee ครับ หรือกาแฟสมุนไพร ยี่สิบห้า ชนิดนะครับ ซึ่งได้เรียกว่านะครับเป็นสุดยอดของกาแฟครับ เอาสิ่งที่ดีนะครับต่อร่างกายทุกตัวนะครับ ยี่สิบห้า ชนิดมารวมกันอยู่ในกาแฟเพียงนะครับหนึ่งห่อนี้นะครับ ถือว่าโดดเด่นมากๆครับ เป็นสูตรนะครับ สารสกัดจากเปลือกมังคุดครับ มีสาร antioxidant นะครับ ลดริ้วรอยชะลอวัย เสริมสร้างภูมิต้านทานได้ดีนะครับ เรียกว่าเป็น high antioxidant เลยทีเดียวนะครับ ของดีของมังคุดของดีที่สุดนะครับ อยู่ที่เปลือกครับ แต่เราไปกินที่เนื้อนะครับ วันนี้นะครับ สารสกัดจากเปลือกมังคุดตัวนี้ถือว่าเด่นมากครับ เขาเรียกว่ามีสาร antioxidant เยอะมากๆเลยทีเดียวครับ สารสกัดตัวที่สองครับ เป็นสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะครับ ตัวนี้เพิ่มระบบไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นนะครับ ก็อยู่ในตัว PH Plus Coffee ตัวนี้นะครับ ถัดมาครับเป็นตัวแปะก๊วยนะครับ พัฒนาความจำป้องกันความจำเสื่อมนะครับได้เลยนะครับ ตัวแปะก๊วยนี่ถือว่าโดดเด่นมากเช่นกันนะครับ ตัวถัดมาครับเป็นตัวเชอรี่ทัสครับ ลดอาการอักเสบและบาดเจ็บครับ บำรุงผิวพรรณและชะลอความชราได้ดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งสารสกัดตัวนี้ไม่สามารถหากินได้ในเมืองไทยนะครับ ตัวเชอรี่ตัวนี้นะครับ ถัดมาครับเป็นตัวแอลกลูตามีนนะครับ ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองครับ กระตุ้นสังเคราะห์โปรตีนและสร้างกล้ามเนื้อด้วยครับ กาแฟตัวนี้นะครับถือว่าเด็ดมากเลยนะครับ ถัดมาครับเป็นตัวนะครับชาเขียวครับ ช่วยเรื่องการขับสารพิษนะครับ และลดน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และบรรเทาอาการปวดศีรษะนะครับ กาแฟตัวนี้สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเป็นตัวโกจิเบอร์รี่ครับ ลดระดับคอเลสเตอรอลนะครับ บำรุงสมอง ช่วยทำให้ความจำของเราดีขึ้นนะครับ และยังไม่พอเรายังมีแคลเซียม L-threonate นะครับ ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและเข่าเสื่อมครับ อยู่ในกาแฟ PH Plus Coffee เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และมีสารสกัดจากโสมครับ บำรุงร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า และสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ และสารสกัดจากข้าวหรือกาบ้านั่นเองครับ ทำให้เราหลับลึกนะครับ ผ่อนคลายความตึงเครียดนะครับ แล้วเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและสมองนะครับ และมีสารสกัดจากงาดำครับ เสริมสร้างการทำงานของระบบหัวใจ บำรุงเลือดนะครับ เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงครับ อยู่ในงาดำนะครับ ตรงนี้ครับ สารสกัดตัวนี้ก็อยู่ในกาแฟตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และยังมีลูทีนครับ ช่วยเรื่องสายตานะครับ ช่วยเรื่องการมองเห็นนะครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงการเป็นต้อต่างๆนานาครับ ในเรื่องสายตาโดยตรงนะครับ เราก็ช่วยได้นะครับ และสำคัญไปกว่านั้นเรามีเบต้ากลูแคนครับ เขาเรียกว่าเป็นตัวต่อต้านและยับยั้งเซลล์มะเร็งทุกอย่างในร่างกายครับ อยู่ในกาแฟ PH Plus Coffee เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปกป้องเซลล์ผิวนะครับ ลดริ้วรอยและชะลอความชรานะครับ ซึ่งนะครับอยู่ในห่อบรรจุภัณฑ์ที่สวยหรูมากนะครับ ในราคานะครับขายปลีก สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อหนึ่งห่อ แต่ราคาสมาชิกของบ้านสุขภาพรางพัฒน์ท่านรับไปเพียง สอ องร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นครับ หนึ่งห่อนะครับ ที่อื่นมีแค่ สิบ ซองถึง สิบสอง ซอง แต่ของเราเนี่ยครับ สิบห้า ซองเลยทีเดียวในราคา สองร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ และการันตีเรื่องรสชาตินะครับ รสชาติของเรานะครับ หอมละมุนและกลมกล่อมมากครับ การันตีได้เลยครับว่าใครทานกาแฟของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์ติดใจทุกคนครับ วันนี้ผมก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกาแฟของบ้านสุขภาพปรางพัฒน์แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ